ยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับยังทิ้งดิ่งอยู่นะครับนะนะ
ก่อนไปนู่นแล้ว เฮ้ยผมสายลอยอยู่ไฟสาย เขาป้า
ไม่เข้าหรอก
เฮ้ยเฮ้ยไฟสายใหญ่เลยเว้ยไอ้อ้นไล่ไล่ไป
เออไปแล้วดังหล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 ังตั้งคันขึ้นหลังมา เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่พี่นะเดินมาเดินมาเดินมาชิดนี่ไปก่อนพี่นะ
ปวดกลับเนี่ย
หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนไม่เข้าเลยใช่ไหม
ไม่ได้ดิ
มันไม่ได้มันช้าก็
มันกระชาก
ใจเย็นเออนี่นะนี่นะนี่นะ มาแล้วมาแล้วพอแล้วพอแล้วมาแล้ว นะครับ ปลาจะมุดป่าอย่างเดียวเลยครับตรงว่าฝั่งซ้ายเราจะเป็นป่านะครับนะนะ
เอาหกสิบนาทีเนาะ
ใช่วิดีโอไหม ใช่ยาวๆ
ทางฝั่งฝั่ง
ลุ้นกันครับ
เดินมาใกล้ๆดูรอบวิ่ง
ทางเรา ฝั่ง
ถ้ามันมาทางนี้ก็เดินกลับไปฝั่งนู้นพี่นะ เดินกลับไป
ไม่เป็นไรเล่นได้
นั่นแหละเดินกลับไป เดินไปเดินมาครับพี่ให้มันเหนื่อย
ไม่เป็นไรให้มันขึ้นปักใหญ่
นาน ยุ่งยุ่งเลย
ตัวมึกตัวแรกสิบห้านาทีนะครับตัวนี้ผ่านไปแล้วหกนาทีนะครับตัวนี้ มาลุ้นกันว่าพี่นะจะเอาปลาขึ้นได้ไหมนะครับ
ก็ดูกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยังไม่เข้า
อย่าเบนนะ อย่าย่อนอย่างเดียวอย่าให้เอ็นย่อน ซ้ายแล้วนะฝั่งซ้ายดูแลนะ ดึงแล้วนะซ้าย
ฝั่งนี้ก็จะ เป็นแพนะครับมีช่องเล็กช่องเล่นปลาอยู่ประมาณ หกเจ็ดเมตรนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นป่านะครับนะนะก็เลยต้องบังคับปลาให้เข้าร่องกลางให้ได้นะครับ
โอนไปหน่อย เอาซ้ายแล้ว หันเบ็ดตีก็ได้
ก็ต้องบังคับปลาให้เข้าร่องกลางให้ได้ตกใจแล้วตกใจแล้ว
เออให้มันออกให้ได้เออพอพอ
เบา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 ตกใจแล้ว
อยากให้มันออกให้ได้แค่นั้นนะ
ก็จะ บังคับปลาให้เข้าร่องกลางให้ได้นะพี่เริง
ไปอีกไปอีก
พี่เริง
เอาวะ
เล่นให้แค่นิดเดียวนะครับมีช่องเล่นปลานิดเดียวนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ก็จะเล่นปลายากนิดนึง
มันยังไม่ยอมน้ำเลยนะมันยัง ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยมันยังไม่ขึ้น
ใจเย็น
ขึ้นสองรอบ
ให้มันหงายท้องเหมือนตัวเมื่อกี้นะ
ขึ้นสองรอบอ่ะ
ไปนู่น
ไปไปแล้วนิ่งแล้ว สิบนาทีแล้ว
ติดแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
ไอ้ปลาบ่อมันได้จะอยู่ ประมาณน่าจะขึ้นได้แล้วนะ
แล้วนะครับ จะเล่นได้แค่นี้นะครับ มีช่องเล่นนิดเดียวนะครับ
มุ่นได้ซ้ำมุ่นได้ซ้ำรอบออกไปเป็นสิบ
<laughs> นะครับ มีช่องเล่นแค่นี้นะครับนะนะ ไปเดินตรงกลางหน่อย เออ
ไปหนึ่งหมาตามไปเก็บตามไปติด
ครับ
เออหมาซ้ำไปเจ็ด
ขึ้นมาโจม อ่า
ไม่รอดหรอก เหนื่อยแล้วไม่ออกแล้ว
เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว
เหนื่อยแล้ว พี่เรื่องพี่เรื่องมาแล้ว พี่เรื่อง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 มานี่แล้ว
ไม่มาไม่มา
เหนื่อยแล้วไม่ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วเหนื่อยแล้ว
เก็บได้ละ
ปลาเริ่มเหนื่อยแล้ว มาลุ้นกันครับนะนะว่าจะเท่าตัวเดิมไหมนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะใหญ่เท่าตัวเดิมไหมนะครับ ตัวเดิมน่าจะอยู่ประมาณ
แต่ยังไม่รู้นะไม่รู้ว่าใช่ยี่สกหรือเปล่า
น่าจะใช่นะครับ อาการมันคล้ายๆกันนะครับ
ไปแล้ว
น่าจะใช่นะ เดาๆกันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ปลายังไม่ขึ้นน้ำนะครับ
วิ่งออก
อ่า ตอนนี้
วิ่งออกเยอะ
จะสิบนาทีแล้วนะครับ
ออกแล้ว
จะสิบนาทีแล้วปลายังไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับ ปลายังไม่ขึ้นน้ำ
เดี๋ยวไปไหนแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ใจเย็นนะพี่ มัน มันจะยอมเราแล้วนะ ใจเย็นนะ
เอาบ้านเป็น
มันจะมีก๊อกสอง มันจะยอมแล้วเนี่ย มันปล่อย
ใช่ใช่
อากาศแล้ว ครับ มาแล้วครับ พี่เริงมาแล้วครับ
บิดฝาไว้ ไปอีกแล้ว ก่อนเสียง เสียงหุ่น
เฮ้ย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 จะเข้าป่าแล้วนะ ไปแล้วดิ่งเข้าป่าแล้ว ไล่นกมา ออกไหมนะ
มามาแล้วมา
ถ้าตึงๆมันก็จะกระชุดอีกทีนึง
อืมมีสัตว์ประหลาดให้ดูเรื่อยๆเว้ย
<laughs> ต้องเล่นของยายนอนเฝ้าแล้วทีนี้
เออ ให้ผมนอนด้วยดิ
ปลายังอยู่กลางบ่อเลยครับ ยี่สิบนาทีแล้วไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โห
เหยื่อตาเอสเม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์
ของแท้การันตีได้
เดี๋ยวให้ดูที่ปากป่าเลยถ้าได้ตัวนะ
นะครับ ยี่สิบนาทีแล้วครับ
ตามเราให้ได้
นู่นครับนะ ปลาอยู่กลางบ่อเลยนะครับ ปลามาขึ้นเย็น
โอ้มันโดดน้ำอยู่เมื่อกี้
น่าจะยี่โดนยี่สกว่าเหมือนโดด
น้าบ่อโดนแล้วโดดน้ำโตมเลยโน
น่าจะยี่สก
อันนี้ไม่เห็นโชว์ตัวเลยอะไรวะเนี่ยปลาไหลเหรอ
เข้ามายังเข้ามายัง
อันนี้น่าจะเป็นสัตว์ประหลาด
ขุดอย่างเดียว
รถไม่ยอมขึ้นสักที
ตีได้เลยพี่
โอ้ย
ตีเลยตีเลย
ตีได้เลยฝั่งนู้นมันไม่ไปแล้วแหละครับ
เหนื่อยเหมือนกันนะ ไปไปเอาเอาไม่เป็นไร เอาขึ้นก่อนดีกว่า ได้ได้ลุ้นด้วย หลังไม่มาเลย
ของเราเป็นสายหวานด้วยไง มาแล้ว มา
เรายอมแล้วเนี่ย
คันโหดๆเขาก็ไม่กินด้วยนะเขากินคันหวาน
เนี่ยแหละปลาจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เพราะคันแข่งมันจะไม่ได้อุปกรณ์ไงจะไม่ค่อยเข้า
สิข้าวข้าวไฟเลยดูดิดูกระชากออกอยู่นะไฟเนี่ย
ยังไม่หมดง่ายหรอกพี่ดูแล้ว
ปิดเข้าอีกดิ
ฮะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ได้ไหม
ไม่ได้ปิดไม่ได้
ปิด
ตึง
จะคาดอะ
ตึงไม่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ปิดยังเบ็ดหงางแน่
ปิดไม่ได้แล้วสุดแล้ว
ตึงแล้ว
ปานไม่เข้า
นี่ขนาดดึงมันไว้ด้วยนะเนี่ย
ป่าไม่ยอม
น่าจะเป็นสว่างใหญ่ เจ้าล้มสิบเงินนึงก็โดนไปสิบห้าโล
แปลกๆนะจ้าผมว่าจะใช้ยี่สกหรือเปล่าผมว่า
รอ
น่าจะใช่
ไม่น่าใช้
น่าจะใช่
ของนู้นเขาจบงานแล้วอ่ะ
ของเขาเบ็ดใหญ่
ยัง ยังยัง
จบหรือเปล่า
ยัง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 เยอะอยู่หมดเลย
ของเขาเบส
ปลาใหญ่ๆมันชอบกินอย่างเงี้ยแหละ
อืมจะชอบกิน คันหวานๆนี่แหละ
เล็ก
รถหวานเล็กๆวันนั้น
ไอ้คันไม่ค่อยสมประกอบคันนั้นอ่อนอย่างเงี้ยชอบ
ศูนย์จุดสามวันนั้นศูนย์จุดสามรีสอร์ทบ้านหลังคลองโดนกระโห้สิบสี่โล
โอ้โหนะนะ
ไปอีกแล้วนู้น
ยี่สิบห้านาทีแล้วครับยังไม่ขึ้นเลยครับ
กลางบ่ออีกแล้วอะครับ
นะครับ
ไปยังครับ
ยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับนะนะยังไม่เห็นตัวเลยยังไม่เห็นตัวเลยครับ โอ้โห ออกไปอีกแล้วครับกลางบ่ออีกแล้วครับ ดูนะฮะ
ไปอีกแล้ว
ยาวมันจะยาวเลย
ปิดเลยกูไลฟ์สดดีกว่าดูเลยน่าจะยาก
ยาว
ไปอย่างเดียว ไม่เข้าเลย
ไกลเลยอะ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดไลฟ์นะ มาครับนะนะนี่เป็นตัวที่สองนะครับเป็นตัวที่สองที่โดนของใหญ่นะครับตัวนี้เยอะไปแล้วนะครับนะนะ ยี่สิบเจ็ดนาทีนะนะพอมองเห็นไหมครับผมอัดกล้องไว้อยู่นะครับยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับยังไม่เข้าเลยครับยังอยู่กลางบ่อกันอยู่เลยนะครับปลา ออกอย่างเดียวครับตอนนี้พี่นะกำลังเล่นอยู่นะครับ ตัวแรกเอาขึ้นมาเป็นปลายี่สกไซส์ประมาณ แปดถึงเก้า โลนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นปลาเลยนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเก็บ ยังยัง อยู่ห่างอยู่
ขยมไหมขยมไหมขยมไหมนี่ครับพื้นที่เล่นค่อนข้างน้อยนะครับพื้นที่เล่นค่อนข้างน้อยฝั่งขวาจะเป็นแพนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นต้นไม้ล้มนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นต้นไม้ล้มนะครับมีช่องเล่นให้ประมาณสิบเมตรนะครับที่จะเอาปลาขึ้นนะครับโอ้ย
ขึ้นยัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
น้ำหางน้ำหางน้ำหาง
แดงไหม
มีช่องเล่นอยู่ประมาณสิบเมตรนะครับที่จะเอาปลาขึ้นนะครับตอนนี้กำลังมาครับอุ้ยอุ้ยใหญ่ไอ้เหี้ย
ยังไม่เจอตัวเห็นแต่ น้ำหาง
นี่
เขาเขา
ยี่สกใช่ไหม
ยอมแล้ว
ยี่สกใช่ไหม
ดีโต้ ยังไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ล้างกลับไป ล้างล้างกลับไป
คอยเล่นกันเลยให้มันจะลอยแล้วมันจะยอมลอยแล้ว
ล้างกลับไปล้างกลับไป
แล้วหมดแรง
ตอนนี้เล่นมาแล้วยี่สิบ เจ็ดนาทีนะครับนะนะ เล่นมาแล้วยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนาทีนะครับนะนะกำลังปลากำลังจะขึ้นนะครับกำลังยอมครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายไปอีกแล้วนะพี่พี่พี่เริ่มพี่เริ่ม
ยังยังยัง
นะครับนะนะ เอาอีกแล้วนะครับ ไปแล้วฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไปแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับไปพี่นะกลับไป
งัดตรงงัดตรง
พี่นะกลับไป
อย่าไปเล่นหน้าตรง
ใหญ่ขึ้นตรงอันนี้นะ
อย่าไปเล่นหน้าตรง
นะครับนะนะ
ใจเย็นใจเย็น
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับว่าจะเอาขึ้นได้ไหม
อุ้ยไม่ใช่สว่าไอ้สว่าไอ้
ไอ้ปึ๊บไอ้ปึ๊บ
โอ้สวายใหญ่
พึ่ง
งัดงัดไปงัดซ้ายงัดซ้าย
ใจเย็น โอ
งัด้ซ้าย
ย
งัดซ้าย
ยอมแล้วหงายแล้วครับนะนะใหญ่มาก
ยอมแล้ว
งัดซ้าย
ยอมแล้วน้ำออกปาก
งัดมาซ้าย
ใหญ่มากโอ้ยปลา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 ไล่ไล่ไล่ปลาปลา
แล้ว
ป่าเขาป่าร้อนเดียว
เข้าปลาแล้วไล่
กระชังกระชัง
สอนเพียงดิ กูตายแล้ว
เขากระชังแล้วนะ
โอ้
หายที่
เกี่ยวกระชัง
เกี่ยวกระชังไปแล้ว
ใหญ่มากครับนะนะไปเรียบร้อยครับ โอ้โหปลา
เกี่ยวกระชังไง
ช้างไม่ไร
ยี่สิบโลกับยี่สิบโล
โอ้โหใหญ่มากโอ้โหนะนะ
เกี่ยวกระชัง
เสียดาย เสียดายครับหลุดไปครับนะนะตัวนี้น่าจะรวมๆยี่สิบโลเลยครับใหญ่มาก
เห็นหัวแล้วอ่ะมันยอมแล้ว
ยอมแล้วน้ำน้ำบ้วนปากแล้ว
มันมันพืชไปทีเดียวแล้วมันวิ่งไปนู้นเลยนี่
โอ้โห
เออ แม่กระชังกระชังมันไม่ได้บาดกระชัง เอาไหมเอาไหมแม่